ก็ สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็ จะมาสาธิตการพันหลักนะครับ ก็แบบของเหล่าป่ามอญนะครับ ก็จะเป็น คืนหลักเดี่ยวนะครับผม ก็ ข้อเสียของคืนหลักเดียวก็คือห่วงตัวนี้นะครับ ก็คือห่วงถ้าเราทำห่วงใหญ่หน่อยห่วงมันจะตกลงไปในหลักนะครับ ซึ่งทำให้บ่วงตัวนี้มันรูดไม่ได้นะครับ ถ้าเราทำเล็ก ข้อเสียของการทำ ห่วงตรงนี้เล็ก เวลาห่วงรูดมันจะมาสะดุดกับตรงที่เราต่อปลายเอ็นได้นะครับ ก็เราก็ต้องทำตรงนี้ให้ใหญ่หน่อยแต่ถ้าทำตรงนี้ใหญ่แล้วข้อเสียก็คือ มันจะตกลงไปในตัวหลักนะครับ ก็มาดูวิธีแก้ของผมนะครับว่าผมแก้ยังไงนะครับ ง่ายๆครับ ผมจะพันตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ตรงเนี้ยตรงที่มือผมจับเนี่ยขึ้นไปเนี่ย ผมจะพันสองชั้นนะครับ คือพันเริ่มจากตรงเนี้ย ขึ้นมา แล้วพันกลับทับลงไป ตรงที่มือผมจับ ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยมันจะเป็นสองชั้น มันก็จะใหญ่ขึ้น พอมันใหญ่ขึ้นห่วงตัวนี้ก็จะลงไปในนี้ไม่ได้นะครับนี่คือวิธีแก้ของผมนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามดูกันนะครับว่า ผมพันยังไงนะครับ ก็คือเริ่มต้นนะครับ ผมเริ่มจากตรงนี้นะครับตรงที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ที่แรกนะครับ พันขึ้นไปก่อนนะครับผม ถึงตรงยอดแล้วนะครับแบบนี้นะครับ ก็พันกลับไปคืน พันจนถึงที่เราเตรียมไว้เลยนะครับ ก็ พันให้ดูคร่าวๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะใหญ่ หน่อยนะครับ เพราะว่าผมพันสองรอบ ห่วงตรงนี้ก็ มันจะตกลงไปไม่ได้นะครับ ก็จะทำให้บ่วงเรารูด ได้ปกตินะครับ ก็ สำหรับท่านไหนที่ ลองทำคืน ใช้เองนะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ วิธีนี้นะครับ ก็เป็นวิธีที่ผมใช้แก้ ห่วงตกลงไปในหลักนะครับ แล้วก็ ห่วงก็จะไม่สะดุดตรงนี้นะครับ ก็ห่วงทำขนาดปกตินะครับ ก็ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ ขอบคุณมากมายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็วันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ